มา พี่อยากให้เราลองทำอันหนึ่งอ่ะ หากระดาษกระเป๋าอันหนึ่ง เราจะลองทำอันนี้กัน มันคือตารางค่าความจริง มันคืออันนี้ คืออันนี้ แต่ว่าเราจะ มาลองเขียนกันแบบลองไม่ดูตารางนี้ แล้วเรามาลองทำพร้อมกันดีกว่า น้องๆจะต้อง มีตาราง เวลาเราเขียนตารางใช่ปะอันนี้คือตาราง ที่พี่จะสรุปให้ฟังว่าที่เราเรียนไปเนี่ย อันนี้คือเครื่องหมายและใช่ไหมคะ อันนี้คือเครื่องหมายและ เครื่องหมายหรือ ถ้าแล้วก็ต่อเมื่อมีเศษเนาะ พี่ขอใส่ชื่อมันแต่ละอันให้ด้วยแล้วกัน อันนี้คือ และใช่ไหม อันนี้คือหรือ อันนี้คือถ้าจุดๆแล้ว แล้วก็ต่อเมื่อ จริงๆมันจะต้องมีจุดๆๆก็ต่อเมื่อจุดๆ แล้วก็สุดท้ายมีชื่อว่านิเศษเนาะ โอเค มาเรามาลองเขียนตารางค่าความจริงทั้งหมดนี้กัน ก็คือเวลาเรามีใช่ปะมันมี4ตัวใช่ไหม อันนี้จะต้องเป็น T T อันนี้ต้องเป็น F F อันนี้จะเป็น T F T F เดี๋ยวน้องที่ถามมาเดี๋ยวพี่อธิบายให้ตอนตารางนี้เสร็จนะ ที่น้องถามมาในแชท ขออธิบายตารางนี้ให้เสร็จก่อน โอเค อันนี้คือ ตั้งต้นของเรา อย่างที่พี่บอกไปว่าเราจะต้องเขียนทุกกรณีที่มันสามารถเป็นไปได้เนาะว่า มันมีโอกาสเป็นแบบไหนบ้าง มีโอกาสที่ถ้าตัว P เป็นตัว T แล้วตัว Q เป็นตัว T โอกาสที่ตัว P เป็นตัว T ตัว Q เป็นตัว F อะไรอย่างนี้เนาะ หรือว่าถ้าเป็น F เจอ T หรือถ้าเป็น F เจอ F เนาะ เราเขียนทุกโอกาสที่มันเป็นไปได้ โอเค เป็นเหมือนความน่าจะเป็นของมัน อันแรกและใช่ไหมคะ พี่บอกแล้วว่าและคืออะไร เจอ F เป็น F เลยใช่ปะเจอ F เป็น F เขียนแค่นี้พอ หรือคือเจอ T เป็น T ถ้าแล้วคืออะไร ยึดฝั่งขวา แต่ว่าอย่าลืมว่ามันจะมียกเว้นอันนึงใช่ปะยกเว้น F F โอเค ก็ต่อเมื่อคือเหมือนคืออะไร เหมือน T ต่าง F ส่วนนิเสธไม่ได้มีหลักการจำอะไร มาลองดูอันนี้ มาค่อยๆทำนะ P และ Q ใช่ไหมคะ เจอ F เป็น F เลย อันแรกค่ะ T และ T เจอ F ไหม ไม่เจอใช่ไหม T และ T เป็น T กับ T ไม่เจอ F แสดงว่าตอบ T T และ F เจอ F ไหมนี่ไง เจอ F ตอบ F เลย ต่อมา F และ T เจอ F ไหมคะ เจอเนาะ ตัวนี้เป็น F เนาะ เจอ F แล้วทำไมตอบ F เลย อันสุดท้าย F และ F เป็น F ทั้งคู่เลยใช่ปะก็เจอ F ใช่ไหม ถ้าเจอก็คือตอบไปเลยว่าเป็น F เสร็จแล้ว และ โอเคปะต่อไปหรือก็เหมือน และนั่นแหละจะเปลี่ยนเป็นเจอ T เป็น T เลย เจอ T ไหม นี่ไงเจอ T เจอ T ปุ๊บตอบ T ต่อมาเจอ T ไหมสองอันนี้ เจอ T ใช่ไหมก็ต้องตอบอะไร ตอบ T อันที่สาม F หรือ T เจอ T ไหมคะ เจอใช่ไหมตัวนี้เจอปุ๊บก็ตอบ T เลย สุดท้าย F และ F เจอปะไม่เจอเนาะแสดงว่าถ้าไม่เจอ T ก็ตอบ F ไปแบบนี้ เสร็จเรียบร้อยอีกตัวหนึ่งเนาะเสร็จแล้วสองอัน ต่อมาถ้าแล้วใช่ไหมคะเขาบอกว่าอะไรยึดฝั่งขวายกเว้น F ไป F มาดูยึดฝั่งขวา T ไป T แบบนี้ทำไมยึดฝั่งขวาก็คือตอบ T T ไป F ยึดฝั่งขวาคือตอบ F นะคะ F ไป T ฝั่งขวาคือใครคะ คือ T ก็ตอบอะไร ตอบ T ใช่ปะอันสุดท้ายคือข้อยกเว้น F ไป F ไม่ตอบ F แต่ว่าเป็นข้อยกเว้นถ้า F ไป F แล้วจะตอบอะไรคะ ตอบ T สุดท้ายเครื่องหมายก็ต่อเมื่อคืออะไรเหมือน T ต่าง F ใช่ปะ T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  เหมือนกันเลยตอบอะไร ตอบ T T F ต่างใช่ปะมีตัวหนึ่งเป็น T มีตัวหนึ่งเป็น F ตอบอะไรคะ ตอบ F F T มีอันนึงเป็น F มีอันนึงเป็น T ตอบอะไร ตอบ F อันสุดท้าย F F เฮ้ย เหมือนกันทั้งคู่เลย นี่ก็ F อันนี้ก็ F ทำไมตอบ T โอเคปะมานิเสธใช่ปะพี่ขอให้เปลี่ยนตรงนี้เป็นนิเสธ P แล้วกันอ่ะนิเสธ P นิเสธ P อ่ะ P ในบรรทัดนี้ใช่ปะ P ในบรรทัดนี้เป็นอะไร เป็น T ถ้าเจอนิเสธไปก็ต้องกลายเป็นอะไร เป็น F โอเคปะ อันนี้ก็เหมือนกันเป็น T ก็ต้องกลายเป็น F เนาะ อ่ะ F กับ F F แล้วต้องกลายเป็น T F แล้วเจอนี้เสร็จก็กลายเป็น T นั่นเองอันนี้ก็ตอบ T อันนี้ก็ตอบ T โอเค อันนี้คือตารางใหญ่สุดที่เป็นตารางแบบภาพรวมทั้งหมดที่แบบว่ารวมทุกเครื่องหมายที่เราจะเจอในตรรกศาสตร์เบื้องต้นนั่นเอง โอเค เดี๋ยวให้น้องๆจดก่อนแล้วกัน